ห้าเหตุผลที่ ทำให้กระแสน้องอุ๋งอิ๋งไม่ตก มีอะไรบ้างเดี๋ยวลุงเล่าให้ฟัง ก่อนจะเล่าฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องนี้ช่องบ้านทุ่งคาเฟ่วงเล็บอ้วนชวนคุยเนาะเป็นกำลังใจให้ลุงเป็นมาลัยให้ลูกสาวใกล้แสนซับแล้ว ห้า ข้อดีที่ทำให้น้องอิงปังดังไม่หยุดนะครับ ข้อที่หนึ่ง น้องมีดีหรือมีของในตัวอันนี้ใครไม่ปฏิเสธเพราะมีหลักฐานพิสูจน์มา ตั้งนานแล้วว่าน้องผ่าน ประสบการณ์ผ่านการฝึกฝนผ่านการร้องการรำมาไม่ใช่น้อย นะมีดีในตัวนี่ ถ้าไม่มีดีในตัว คงจะไม่ร้องได้ระดับนี้ ฝึกอะไรแป๊บเดียวไปได้หมดทุกอย่างนี่แหละเรียก ข้อที่หนึ่งที่ทำน้องให้น้องอิงกระแสไม่ตกก็คือหนึ่งมีดีในตัวมีของ เล่นมุมไหนน้องไปได้ทุกมุมในวงการหมอรำนะครับไปได้ทุกมุมดีแรกเป็นไงสุดยอดแล้ว ดีข้อที่สอง ที่น้องมีดี ทำให้กระแสไม่ตก นั่นคือมี พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ดี ไม่เคยแตกแยกไม่เคยบ่อนทำลายมีแต่ส่งเสริมมีแต่ความรัก และ มีแต่รุ่น พ่อพ่อแม่แม่ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยคือกระเป๋าหนัก กระเป๋าหนักพร้อมเปย์พร้อมช่วยพร้อมดูพร้อมสนับสนุนทุกสนามเขาเรียก มีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ดีตอนนี้ฐานพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่รักน้องนะ ขึ้นเป็นล้านคนแล้ว จากจากอะไรข้อมูลจากช่อง YouTube ต่างๆจากแพลตฟอร์มอื่น ที่ตามเข้ามาดูแล้วก็เราโพสต์อะไรลงไปในแพลตฟอร์มต่างๆนี่มีคนตามดูตามไลค์ตามให้กำลังใจ เยอะมากแล้ว YouTube มีเป็นร้อยช่องนะไม่ใช่ช่องเดียว ที่ เห็นว่ามีฐาน เอฟ ซี เยอะนะครับเลยเข้ามา ดูมา support แล้ว เอฟ ซี ที่ เยอะต้องเป็น เอฟ ซี ที่ดีด้วยนะแล้ว เอฟ ซี ของน้องนี่ดีสุดยอดหรือใครไม่ดี ถ้าใครไม่ดีก็ออกไป <laughs> ทุกคนดีนะครับที่เป็น เอฟ ซี น้องเนี่ยลุงยังปรบมือให้ ข้อที่สามดี ที่น้องมีดีและทำให้กระแสน้องไม่ตก คือน้องมี พ่อโจดี หมายความว่าอะไร พ่อโจดีคือพ่อโจเนี่ยเป็นเจ้าพ่อโซเชียลเป็นเจ้าพ่อ เป็นเจ้าของหมอลำวงหมอลำมีประสบการณ์โชคโชนในวงหมอลำนะรวมทั้ง โซเชียลเลยเข้าใจที่จะปั้นจะส่งเสริมลูกสาวให้ ดังปังไปข้างหน้าเยอะๆนะ ตอนนี้ก็ เริ่ม งานต่างๆเยอะแยะมากมายเลยที่จะมารุยให้มันปังดังปีกลูกสาวนะครับตอนนี้กระแสลูกสาวอะเหมือนติดลมบนไปแล้วติดลมบนแต่แต่ไม่รู้ว่าจะโดนลมล่างพัดไปเล่นเมื่อไหร่อีก <laughs> ติดลมบนไปแล้วพ่อโจก็จะไปปลุกปั้นวงสองให้มันติดลมบนเหมือนกัน พลังในการปลุกปั้นลูกสาวอาจจะแผ่วลงไปนิดนึงแต่ติดลมบนแล้ว ความดีของน้องก็จะรักษาตัวน้องเองพ่อโจก็คอยประคับประคองคอยป้อน คอยส่งเสริมพื้นพื้นให้ลูกสาวนะครับ นี่แหละข้อดีข้อที่สามคือมีพ่อโจ ซึ่ง เป็นมืออาชีพแท้จริงดูแล เลยกระแสน้องไม่ตกใครเห็นด้วยคอมเมนต์มา <laughs> ข้อที่ สี่นะครับ มี ยูทูบเบอร์ ที่ทำข่าวเกี่ยวกับน้องดีเป็นร้อยช่อง หรือเขาเรียก ฐานยูทูบเบอร์ที่ทำข่าวเกี่ยวกับน้องเป็นร้อยๆช่องเนี่ย ดีแล้วแน่น ทำข่าวอุ้งอิงอุ้งอิงอุ้งอิงคนเดียวเนี่ยยาวๆนานๆอะไรเงี้ย แน่นเลยทำให้กระแสน้องไม่ตกจริงไม่จริง จริงคอมเมนต์มา ฐานแฟนบางคนนะดู ช่องโน้นช่องนี้ช่องนั้นช่องนั้นดูทุกช่องที่เกี่ยวกับอุ๋งอิง ฐานแฟนเดิมๆฐานแฟนใหม่ก็เริ่มเข้ามาเพิ่มมากขึ้นเนื่องจากกระแส มันไปยูทูบเบอร์หลายๆช่องทำนะบางช่องมีวิววิ่งเป็นหลักแสน หลายๆแสนอย่างเงี้ยมันก็แตกวงออกไปอีกทำให้คนเข้ามาดูอุ๋งอิงเป็นใครนะ เป็นการสื่อประชาสัมพันธ์ยูทูบเบอร์เหล่านี้ไม่ได้ค่าจ้างจากวง ไม่ได้อะไรจากวงแต่ ทำข่าวให้วงด้วยทำข่าวให้น้องอุ๋งอิงด้วย ก็เหมือนกับ ช่วย ทำให้กระแสน้องไม่มีไม่ลดลงอ่ะมีแต่เพิ่มช่อง YouTube ขึ้น เยอะขึ้นเยอะขึ้นนี่คือ ข้อที่สี่จริงไม่จริงจริงก็คอมเมนต์มา <laughs> ข้อที่ห้า ข้อดีข้อที่ห้าที่ ดีจริงๆแล้วทำให้น้องกระแสไม่ตกนั่นคือ น้องมี บุญบารมีดี ไม่รู้ว่าบุญบารมีมันจับต้องไม่ได้มันมองไม่เห็นเนาะมัน สัมผัสไม่ได้ด้วยสายตาด้วยมือแต่มันสัมผัสด้วยความรู้สึก นะเรารู้สึกว่าเป็นอย่างไรมีบุญยังไงน้องเนี่ย มีแต่คนฮักคนหอมคนเอามาลัยมาให้เอาโน่นเอานี่มาให้ให้คนให้มีความสุขทั้งที่น้องอิงเนี่ยรวยกว่าคนให้อีกบางทีอะ แต่ผู้ให้ให้แล้วมันมีความสุขเหมือนให้กับ คนที่เรารักอะไรเงี้ย นี่คือห้าข้อดี ที่ทำให้น้องอิงกระแสไม่ตก หลายคน ที่เป็นหมอลำปังดังไม่กี่เดือนกระแสก็หายวาบหายวาบนะครับอันนี้คือข้อเท็จจริง ลองไปดู นะโดยเฉพาะวงที่ไม่มีสื่อโซเชียลใหญ่ๆมีสื่อเฉพาะช่องหลักๆทำข่าวก็ ตอนมีข่าวก็มาทีฟุบฟุบฟุบไม่มีข่าวก็หายไป พอมีข่าวก็มาทีฟุบฟุบฟุบไม่มีข่าวก็หายไป เป็นแบบนี้แต่น้องอิงนี่ บุญบารมีดีข่าวจะมีอยู่ตลอดเวลาข่าวน้องอิงส่วนใหญ่เป็นข่าวด้านบวก ไม่ใช่ข่าวด้านลบ ข่าวด้านบวกก็สร้างพลังบวก สร้าง กำลังใจให้ลูกสาว และและ แถมอีกข้อหนึ่งข้อหก น้องมี เจ้าภาพดีจ้างระเบิดเถิดเทิงเลยจ้างสาวน้อยจ้างโอ้ยสารพัดเจ้าภาพที่จะจ้าง เขาเรียกเจ้าภาพดีเจ้าภาพรักเจ้าภาพหอมมนต์เสน่ห์อยู่ในตัว นี่แหละครับเป็นเหตุทำให้น้องอิงเพชรบ้านแพง กระแสไม่ตก กระแสดี ตลอดเวลาใครเห็นด้วยคอมเมนต์มา <laughs> ฝาก กดติดตามไว้ด้วยนะครับจะแสนซับและและมาจังหวัดกาญแวะเวียนร้านบ้านทุ่งคาเฟ่เนาะ อยู่ที่ตำบลโคกตะบองอำเภอธรรมกายจังหวัดกาญบอกว่าเป็น เอฟ ซี น้องอิงมีส่วนลดให้คลิปนี้แค่นี้ไปแล้วแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย <laughs>